สวัสดียามเช้าครับทุกท่าน วันนี้พบกันที่บ้านสวน ส.อักษรนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชม จะเรียกว่าสวนหลังบ้านก็ได้นะครับ พื้นที่ประมาณ 4.5 ไร่นะครับ แต่ถ้ารวมทั้งพื้นที่บริเวณบ้านก็จะประมาณ 5 ไร่เศษๆนะครับ โดยพื้นที่ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ บริเวณที่ติด ริมถนนตรงนี้นะครับ ถนนเส้นนี้ ผมก็ได้ทำการ ปลูกต้นกล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้าลงไป ประมาณ 50 กว่าต้นครับ เพราะว่ากล้วยน้ำว้านี่เป็นพืชที่ ค่อนข้างถึกทนครับ แล้วก็ให้ผลผลิตง่าย มีตลาดรองรับแน่นอนครับ แต่ด้วยจุดมุ่งหมายเดิมที่ต้องการทำเป็นสวนมะม่วงนะครับ ก็ จึงได้ทำการปลูกมะม่วงบริเวณนี้ไว้ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ทำการปลูก กล้วยน้ำว้าตามทีหลังนะครับ และแปลงบริเวณที่มีกล้วยน้ำว้าตรงนี้ผมก็ยังจะ ทำเป็น กึ่งๆแปลงสาธิตนะครับ เพราะว่าจะทำเป็นการปลูกพืชผสมผสานนะครับ ใช้พื้นที่ให้คุ้มกันไปเลย อย่างที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะครับ ที่เป็นต้นเขียวๆตรงนี้ก็คือ ตะไคร้นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับ นะครับ ก็จะเป็นต้นตะไคร้ที่เพิ่งปลูกไปนะครับ ปลูกไปแถวที่มีต้น มะม่วงต้นเล็กๆอยู่นะครับ โดยเฉพาะต้นมะม่วงที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ก็คือ ผมได้ทำการเปลี่ยนยอดแล้วนะครับ ใช้ต้นตอเป็นพันธุ์สลัดนาคที่มี ระบบรากแข็งแรงแล้วก็โตไวนะครับ แล้วก็ใช้ส่วนยอดเป็น พันธุ์ที่เรียกว่า พันธุ์เขียวมรกตครับ นี่เป็นมะม่วงพันธุ์ท้องถิ่นของ ที่บ้านนะครับ เป็นมะม่วงพันธุ์หนักก็จะให้ผลผลิตช่วงท้ายๆฤดูกาลครับ ก็จะทำให้เราสามารถ รอราคาได้นะครับ พันธุ์หนักแบบนี้ นี่คือต้นตะไคร้ที่ได้ปลูกไว้นะครับ แต่ยังไม่ได้รับการ เอาใจใส่ที่ดีพอนะครับ ก็จะยังไม่สวยเท่าไหร่ บริเวณตรงนู้นนะครับจะเป็นที่ตั้งของบ้านนะครับ พื้นที่ว่างที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้ก็คือพื้นที่ ของสวนเราทั้งหมดเลยนะครับ โดยพื้นที่ที่ถัดจาก แปลงกล้วยลงไปเรายังไม่ได้ทำการปลูกกล้วยนะครับ แต่ผมมี โครงการที่จะปลูก ต้นมะเขือพวงแทนนะครับ เพราะว่ามะเขือพวงนี่เป็นพืชที่ เราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ทุกๆ2 สัปดาห์ครับ เราสามารถเก็บผลผลิตได้ครั้งหนึ่ง จากมุมนี้จะเห็นได้ชัดนะครับ ว่าแถวนี้เป็นแถวกล้วยยาวไปทางเหนือนะครับ แล้วก็จะมีต้นตะไคร้อยู่นะครับ เป็นแถวเป็น แนวมาทางทิศตะวันออกตรงนี้นะครับ จะเป็นแปลงตะไคร้ ประมาณ 4-5 แถวก็ประมาณ 60 กว่ากอครับ ที่ได้ปลูกไว้ เตรียมเอาไว้ขยายทำเป็นต้นพันธุ์ต่อนะครับ อนาคตก็จะปลูก เต็มพื้นที่เลยนะครับตะไคร้ พื้นที่ประมาณครึ่งไร่ตรงนี้นะครับ บริเวณแปลงกล้วยตรงนี้นะครับ แต่ถึงจะบอกว่าเป็นแปลงกล้วยแต่ พืชหลักจริงๆก็จะเป็นมะม่วงนะครับ โดยมะม่วงจะเป็นแถวตรงกลางนี้นะครับ แถวนี้ก็จะเป็นแถวกล้วยอีกหนึ่งแถว สลับกับมะม่วง กล้วยแล้วก็จะเป็นมะม่วงแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี บางจุดที่จะเป็น ต้นลำไยนะครับต้นเล็กๆตรงนี้ เนื่องจากความตั้งใจเดิมของคุณพ่อเขาจะ เป็นทำเป็นแปลงรวบรวมพันธุ์ลำไยไว้นะครับ อย่างต้นที่ท่านเห็นนั้นเป็นลำไยพันธุ์สีชมพูนะครับ รู้สึกวันนี้โทรศัพท์จะมีปัญหานะครับ ก็ภาพอาจจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อย่างกล้วยต้นนี้หลังจาก กล้วยชุดนี้ผมเพิ่ง ปลูกไป เมื่อเดือนประมาณเดือน มีนาที่ผ่านมานะครับก็ อายุประมาณ6 เดือนนะครับตอนนี้ เริ่มออกหน่อแล้วนะครับเหมือนต้นนี้ มีหน่อเล็กๆออกมาแล้ว แต่ยังไม่ออกเครือนะครับ ไม่ออกปลีให้เราเลย ไม่ต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งครับ ส่วนปุ๋ยที่ให้กับกล้วยนะครับ ก็จะเป็น ปุ๋ยคอกครับมูลวัว เพราะว่า ตรงนี้ครับจะเป็นมูลวัวที่เรา หว่านไว้นะครับ เป็นมูลวัวที่ได้จาก มูลวัวธรรมชาติจริงๆครับเพราะว่าวัวนี่ ชาวบ้านแถว นะครับก็คือ ต้นกล้วยที่เริ่มให้หน่อแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมมี โครงการจะปลูกน้อยหน่านะครับ จะปลูกไว้ กับต้นกล้วยเลยนะครับ เพราะว่าน้อยหน่าเท่าที่ปีนี้ทดลองขายผลผลิตดูนะครับก็ได้ รับการตอบรับค่อนข้างดีครับ เดี๋ยวผมจะปลูกไว้บริเวณ ทิศตะวันออกของต้นกล้วยประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งหมดในแปลงเรามีกล้วยประมาณ 50 ต้นนะครับก็จะ ได้ปลูก น้อยหน่าลงไปอีกประมาณ50 ต้นเช่นเดียวกันครับ เพราะว่ากล้วยเป็นพืชที่ เมื่อ อายุมากแล้ว หัวบริเวณใต้ดินเขานะครับตรงนี้นะครับเขาจะฟูขึ้นมาจะลอยขึ้นมาเหนือดินแล้วก็ จะทำให้ลำต้นไม่สวยแล้วก็ผลผลิตไม่ดีนะครับ ต้องทำการย้ายปลูกใหม่ผมก็เลยคิดว่าจะ ปลูกน้อยหน่า ไว้บริเวณนี้เลยนะครับ เพราะเมื่อน้อยหน่าโตพร้อมให้ผลผลิตแล้ว กล้วยเราก็อาจจะโทรมไปแล้ว ซึ่งระหว่างที่เรารอน้อยหน่าให้ผลผลิตอยู่ เราก็จะได้ผลผลิตจากต้นกล้วยต่อไปก่อนนะครับได้ผลผลิตจากกล้วยไปก่อน แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้นกล้วยเขาเริ่ม หัวเริ่มฟูแล้วเริ่มไม่สวยแล้วนะครับ ก็ ระหว่างนั้นน้อยหน่าก็น่าจะได้ผลผลิตที่มากแล้วครับ อาจต้องใช้เวลา 2-3 ปีครับ กว่ากล้วยเราจะ อายุกล้วยเราที่อยู่ได้นะครับ บริเวณถัดมานี้ ท่านจะเห็นเป็นแปลงนะครับ เป็นแปลงแล้วก็มีต้นถั่ว กับฝักยาวล้มอยู่นะครับ เพราะว่า เมื่อปีที่แล้วนะครับ ให้คนมาเช่า ทำการปลูกพืชผักนะครับ ก็อาศัยช่วงเวลานั้นให้เขาดูแลมะม่วงด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เขากลับบ้านไปแล้ว ก็ไม่ได้ตัดต้นถั่วออกไป ก็ยังคงเหลือ ต้นถั่วฝักยาวไว้นะครับ ในแปลงมะม่วง ก็จะดูรกๆหน่อย เดี๋ยวผมคงต้องหาเวลามา จะกวาดออกแล้วก็ จะทำการปลูกมะเขือพวงนะครับ พื้นที่ทั้งหมดที่จะปลูกมะเขือพวงตรงนี้ก็จะประมาณ 3 ไร่กว่าๆนะครับ บริเวณนี้ ทั้งหมดนะครับที่ท่านเห็นเนี่ย เป็นลานกว้างๆตรงนี้ คือที่ของผมทั้งหมดนะครับ นี่ครับมะม่วง ที่ เราได้ทำการเสียบยอดไว้แล้วนะครับ ก็คือบริเวณ รอยแผล รอยแผลของการเสียบยอดนะครับ นี่ครับ เราทำการเสียบยอดไว้ ก็เสียบทั้งหมดนะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่ ตรงนี้ก็ เสียบไว้นานแล้วนะครับ ติดแล้ว แต่ยอดมา2ชั้นแล้วนะครับมะม่วงต้นนี้ นี่ก็คือมะม่วงที่ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เรามา ทำการเสียบยอดเมื่อช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับ นี่คือบริเวณที่เป็นรอยต่อนะครับ ถ้าจ้างเขามาเสียบให้ก็ยอดละ5 บาทนะครับ แต่ทั้งหมดที่มีก็ประมาณ400กว่าต้น เนื่องจากพอจะทำเองได้ก็ทำไปก่อนนะครับ ก็ลดต้นทุนได้เยอะเลยครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำเล็กๆนะครับ เนื่องจาก เมื่อก่อน ที่ตรงนี้สมัยที่คุณปู่ยังทำนานะครับเขาก็ จะเป็นพื้นที่ที่เป็นอ่างเก็บน้ำครับ แบบกว้างมากเลยครับ แต่เมื่อเลิก ทำนาแล้วก็ถมที่นะครับ แต่เขาจะไม่ถมทั้งหมดนะครับ เป็น เรียกว่าเป็นความเชื่อนะครับของคนทางเหนือนะครับ เขาจะไม่ถมบ่อเดิมบ่อเก็บน้ำใหญ่ๆครับเขาจะไม่ถมทั้งหมด ก็เลยทำให้เหลือบริเวณเก็บน้ำนิดหน่อยครับ ก็จะเห็นมีดอกบัวขึ้นตรงกลาง มีปลาเล็กๆอยู่ด้วยนะครับที่ผมเห็นเนี่ย แต่เมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนผมก็เอากุ้งมาปล่อยนะครับถุงยังอยู่แล้วยังไม่ได้เก็บถุงไปเลย ถุงปล่อยกุ้งวันนั้น แบบนี้ก็ถือว่า เสียบติดแล้วนะครับมะม่วงของเรา เนี่ยครับ แตกยอดใหม่แล้ว ในบางครั้งเราก็ต้องช่วยแกะพลาสติกให้เขานะครับ แต่ในกรณีนี้ ผมได้มาแกะก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ทำให้การแตกยอดเป็นไปได้สวยเลยครับตอนนี้ ต้นเล็กๆครับเสียบไว้ เนื่องจากยอดที่มาเสียบเป็นยอดที่เคยให้ผลผลิตแล้วนะครับ ถ้าผลผลิตของปีหน้าเราจะยังไม่เอานะครับ เพื่อรักษา ต้นให้แข็งแรงก่อนนะครับ น่าจะได้ไปเก็บผลผลิตอีกทีก็ปี 66นะครับ 2566 เราจะมาเก็บผลผลิตกัน สำหรับปีหน้านี้เราน่าจะต้องได้ เด็ดหรือว่าริดเอาช่อดอกทิ้งไปนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งสำหรับ การเสียบยอดนะครับตรงนี้ เนื่องจากว่าทีแรกเราก็เสียบในครั้งเดียวกันทั้งหมดนะครับ แต่บางยอดมันเสียบไม่ติดนะครับ ก็มือใหม่นะครับ <laughs> มาลองทำกับของตัวเอง บ้างก็ติดบ้างก็ไม่ติด ก็เลยต้องมา ทำกันหลายรอบเลยครับ อย่างต้นนี้ที่ติดไปก่อนก็ได้เปรียบของต้นนี้ก็คือ ต้นเขาสมบูรณ์ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วนะครับ เทียบกับมือต้นขนาด ใหญ่โตครับ พอมาเสียบยอดก็ใช้ยอดที่มันใหญ่หน่อย ก็จะทำให้การเชื่อมติดนี่ก็ติดง่ายครับ ในการเติบโตก็ค่อนข้างเร็วนะครับ ทรงพุ่มใหญ่มากแล้วครับ จริงๆถ้าต้นขนาดนี้ปีหน้าก็ให้ผลผลิตได้แล้วนะครับ ต้นนี้ ทรงพุ่มใหญ่โตมาก สเต็ปต่อไปผมก็คงต้องมาบู๊กับ หญ้าที่เริ่มรกอีกครั้งนะครับ ฝากทุกท่าน ติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ว่าเดี๋ยวเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เกิด ประโยชน์สูงสุดเลยนะครับ โดยเฉพาะโครงการที่ แน่นอนก็คือ ผมจะทำการปลูกมะเขือพวงนะครับ ระหว่างต้นมะม่วงนะครับ เช่นมะม่วงอยู่ตรงนู้น 1 2 3 4 ตรงนี้นะครับ เราก็จะปลูก ต้นมะเขือพวงไว้ประมาณตรงกลางนะครับ เพราะมะเขือพวงนี้เป็น พืชที่ทรงพุ่มค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็เป็นพืชที่ให้ผลผลิตง่ายนะครับ ก็จะปลูกไว้นะครับ ส่วนมะม่วงเนี่ยเราต้องรอถึง2 ปีเลยครับ กว่าจะได้ผลผลิต กว่าจะได้ขายนะครับ ระหว่างนั้นเราจะ ปลูก มะเขือพวงก่อนเพื่อให้มีรายได้ก่อนนะครับ นะครับ มะม่วงที่เราได้ทำการเสียบยอดไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา อัปเดตกันใหม่แล้วก็ จะมาทักทายกันใหม่นะครับ วันนี้ยังสำรวจไม่ครบนะครับ แต่ว่าโทรศัพท์มีปัญหานิดหน่อยครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เพิ่มเติมท้ายคลิปหน่อยนะครับ นี่ก็คือ ซากของวัชพืช ที่ขึ้นอยู่เนี่ยบริเวณอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะครับ ขึ้นเต็มเลยครับทีแรก เดี๋ยวผมจะหาภาพให้ทุกท่านดูนะครับ แล้ววันก่อนก็ได้มีโอกาสเอาขึ้นมานะครับ เดี๋ยว วันสองวันนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับ ทำเป็นกองปุ๋ยหมักแบบ ไม่พลิกกลับกองดีกว่านะครับ
หากคลิปนี้ใช่ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ